สวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสำหรับคลิปนี้ครับเครื่องเสียงบ้านๆกับผมป๋าร๊อคฅนทำเพลง จะพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งการเชื่อมต่อ BLUETOOTH นะครับกับ pre PROEURO TECH รุ่น ตอง7 USB นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งกัน ซึ่ง ได้รับการแนะนำจาก FC ท่านหนึ่งนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาก็เลยจะเฮ็ดคลิปนี้ให้ท่านรับชมกันว่า pre ตัวนี้นะครับอยู่ด้านหลังจะสามารถที่จะ เชื่อมต่อ BLUETOOTH เพื่อที่จะเล่นเพลง จาก YouTube หรือจาก โทรศัพท์สมาร์ทโฟน หรือจากแท็บเล็ตหรือจาก สิ่งต่างๆที่สามารถเชื่อม BLUETOOTH ได้นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่าการเชื่อม BLUETOOTH จะเฮ็ดจังใดใน Android นะครับในสมาร์ทโฟนไปเบิ่งกันเลยครับ สำหรับ pre คาราโอเกะตัวนี้นะครับเป็น pre คาราโอเกะยี่ห้อ PROEURO TECH นะครับ มี 3 ไมค์นะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันของ Effect Echo นะครับ มีภาค EQ แล้วก็มีการปรับ EQ ของ ภาคเสียงเพลงนะครับ ได้ค่อนข้างกว้างครับสำหรับ pre ตัวนี้ แต่ว่าคลิปนี้ครับผมมาเน้นเรื่องของการเชื่อม BLUETOOTH นะครับว่าจะมีการเชื่อม แบบใดนะครับ ซึ่งจะอยู่จุด ด้านโน้นนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ ในการเชื่อม BLUETOOTH นะครับ ท่านจะเห็นนะครับว่า มีสัญลักษณ์ BLUETOOTH อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ผมก็ยังบ่ทันเคยเชื่อมต่อจักเทื่อนะครับ ก็บ่รู้ว่าจะเฮ็ดจังใดนะครับ อันดับแรกครับ อันดับแรก ผมก็สิเลื่อนนะครับ เลื่อนตัวนี้นะครับ สวิตช์ตัวนี้มา ตรงที่เขียนว่า USB นะครับบ่รู้ว่ากล้องจะ โฟกัสบ่นะครับ นะครับท่านจะเห็นคำว่า USB นะครับโหมดก็คือให้เฮาหันหมุนมาที่ USB นะครับ เพราะว่าภาค control ของ BLUETOOTH นะครับ ก็คงสิอยู่ ชุดนี้เช่นกันนะครับ ซึ่งการเชื่อมต่อ BLUETOOTH เนี่ย จริงๆแล้วนะครับ เขาน่าจะมี ปุ่มให้กดนะครับ นี่เขาเขียนว่า BLUETOOTH อยู่ แต่ว่าผมก็บ่มั่นใจนะครับว่าจะสามารถเชื่อมต่อได้บ่ นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันมื้อนี้แหละครับ จะรู้ว่า pre ตัวนี้นะครับ จะสามารถเชื่อมต่อ BLUETOOTH ได้บ่ นะครับ ซึ่งมันมีสัญลักษณ์ BLUETOOTH อยู่ ซึ่งเรื่องนี้ผมก็บ่มั่นใจนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะ อันดับแรกครับ ต้องเปิดเครื่องกันซะก่อนครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก่อนที่จะเฮ็ดอิหยังนะครับ ก็ต้องทำการเปิดสวิตช์ซะก่อนนะครับ นี่สวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ทำการเปิดสวิตช์ครับ เมื่อเปิดสวิตช์มาแล้วนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งตรง อันนี้กันนะครับ เนี่ยครับท่านจะเห็น จุดนี้ครับ ขึ้น สัญญาณ ไฟตัวนี้นะครับ ขึ้น BLU ผมเดาว่านะครับ จะย่อมาจาก BLUETOOTH นะครับณตอนนี้ เพราะว่าเขาบ่ได้เสียบ USB แต่ถ้าเขาเสียบ USB เมื่อใดนะครับ สัญญาณตัวนี้จะขึ้นเป็น USB ทันทีนะครับนี่ แต่ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาเชื่อมต่อ BLUETOOTH ให้พี่น้องได้ รับชมกันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเรามาเบิ่งที่สมาร์ทโฟนนะครับ เปิดสมาร์ทโฟนของท่านขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งในโหมดของ BLUETOOTH นะครับ จิ้มนะครับ หรือว่าเปิดไปที่โหมด BLUETOOTH นะครับ อันนี้ผมจิ้มค้างไว้นะครับ ก็จะเด้งมานี่นะครับ กล้องอาจจะ บ่โฟกัสนะครับ กล้องที่ถ่ายคลิปตัวนี้นะครับ คือ Canon EOS 700D นะครับ กับเปิด ตัวนี้ครับ เปิด BLUETOOTH บ่รู้ว่ากล้องจะโฟกัสชัดบ่นะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่า จะมี เกี่ยวกับ pre ตัวนี้ขึ้นบ่นะครับ เขากำลังค้นหาอยู่ ซึ่งกล้องก็บ่ค่อยโฟกัสปานใดนะครับ พี่น้อง ก็อดสาเบิ่งเอานะครับ ต้องขออภัย ใส่กล้องบ่ทันได้แข็งแรงปานใดนะครับ ต้องขออภัยอีหลีครับเนี่ยตอนนี้ ก็ยังมองบ่ทันเห็นอยู่นะครับ JBL นี่ก็เป็นลำโพง BLUETOOTH ที่ผมเคยเชื่อมต่อ มิกเซอร์01นี่ก็คือเคยเชื่อมต่อมิกเซอร์ BLUETOOTH จากมิกเซอร์ไอ้ PROEURO TECH นะครับ แล้วก็ โน้ตบุ๊กของผมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองค้นหาอีกครับ ผมก็บ่รู้ว่า เขาจะ มองเห็นบ่นะครับ ถ้าบ่เห็นจังใดหรือเชื่อมต่อบ่ได้จังใด ก็คือสิรู้กันในคลิปนี้แหละครับ ว่า pre ตัวนี้ จะสามารถเชื่อมต่อ BLUETOOTH ได้บ่นะครับ ซึ่ง ท่านก็เห็นนะครับตรงนี้เขาเขียนว่า BLUETOOTH อยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็สรุปได้ว่า pre คาราโอเกะ PROEURO TECH รุ่น Pre ตอง7 USB นะครับ บ่สามารถที่จะเชื่อมต่อ BLUETOOTH ได้นะครับ จากการ ค้นหา BLUETOOTH นะครับ บ่เจอเลยนะครับนั่นหมายถึงว่า น่าจะบ่สามารถที่จะเชื่อมต่อ BLUETOOTH ได้นะครับน่าจะนะครับผมต้องใส่คำว่าน่าจะ แต่เห็นมีสัญลักษณ์ BLUETOOTH อยู่นะครับนี่ตรงนี้ แต่อาจจะมืดจักหน่อยนะครับ ผมว่าตามชื่อรุ่นนะครับตามชื่อรุ่นของเขา ท่านจะเห็นว่าตามชื่อรุ่นของเขานะครับ เขาก็บอกอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับ เขาก็บอกอยู่แล้วนะครับ รุ่น Pre ตอง7 USB นะครับ นั่นก็น่าจะหมายถึงว่าสามารถเชื่อมต่อได้เฉพาะ USB เท่านั้นนะครับ ตามความเข้าใจของผมเองนะครับตามความเข้าใจของผมเอง แต่เขาจะเฮ็ดมีมาว่าเห็นอย่างนะ BLUETOOTH เนี่ย ซึ่งสัญญาณ BLUETOOTH ก็โชว์นะครับ ผมก็บ่เห็นว่าจะมีปุ่ม ที่จะกดว่า BLUETOOTH หรือจังไดนะครับ โดยเฉพาะนะครับในมิกเซอร์ที่มีสัญญาณ BLUETOOTH นะครับจะมีปุ่มให้กดนะครับให้กดเพื่อที่จะ ให้สมาร์ทโฟน เชื่อมต่อมองเห็นได้นะครับ แต่นี้บ่มีปุ่มให้กด ตัวนี้จะเป็นปุ่มไอ้ vocal นะครับซึ่ง เมื่อกดเข้าไป มันจะกลายเป็นสัญญาณเสียงโมโนทันทีนะครับในนี้ แต่เมื่อกดออกนะครับจะเป็น สัญญาณสเตอริโอปกตินะครับ สัญญาณ vocal ตรงนี้ก็เป็นปุ่มเลนนะครับน่าจะเป็น ใช้งานได้เฉพาะ USB เท่านั้นนะครับกับรุ่นนี้ จะได้ต้องขออภัยด้วยนะครับกับหลายท่านที่ ซื้อไปแล้วอาจจะผิดหวังนะครับในการใช้งาน BLUETOOTH แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับกับราคาของเขาเองนะครับกับค่อนข้างต่ำนะครับ แต่ USB ได้แน่นอนนะครับ USB ได้แน่นอน ในเรื่องของ BLUETOOTH เนี่ยลองแล้วนะครับ ผมบ่สามารถเชื่อมต่อได้นะครับสมาร์ทโฟนก็ มองบ่เห็นนะครับมองบ่เห็น BLUETOOTH ของตัวนี้นะครับก็จึงได้สรุปได้ว่า บ่สามารถที่จะเชื่อมต่อ BLUETOOTH ได้กับ pre คาราโอเกะ PROEURO TECH รุ่น Pre ตอง7 USB ซึ่งรุ่นเขากระบงบอกอยู่แล้วนะครับเป็น Pre ตอง7 USB ถ้ามันเล่น BLUETOOTH ได้นะครับ มันก็น่าจะมีต่ออีกว่า BLUETOOTH นะครับ ประมาณนี้นะครับต้องขออภัยสำหรับ พี่น้องนะครับที่สั่งซื้อมาใช้งานแล้ว แต่ สัญญาณ BLUETOOTH ใช้งานบ่ได้นะครับ ต้องขออภัยผมบ่ได้ รีวิวให้ได้ชัดเจน ก่อนหน้านี้นะครับ ถึงจังได้แล้วนะครับกะยังคุ้มค่าคุ้มราคาอยู่คือเก่าล่ะครับ ถ้าตัวของผมเองนะครับ ในการใช้งานของผมนะครับผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับกับตัวนี้ ซึ่ง เนี่ยครับผมมักตรงนี้ นะครับ จะเป็นย่านของ EQ นะครับจะมี lowness มีเบสมี mid bass มี mid แล้วก็มี mid high แล้วก็มี high นะครับค่อนข้างที่จะละเอียดในการปรับเสียงนะครับย่านความถี่ ผมชอบตัวนี้แหละนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็สามารถปรับย่านความถี่ของ sub out ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็คือสิจบไปเพียงเท่านี้ จึงได้ก็สิพยายามเฮ็ดคลิปอธิบายให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันนะครับกับ การตอบคำถามคอมเมนต์ที่ พี่น้องเครื่องเสียงคอมเมนต์เข้ามากันนะครับจะทยอยเฮ็ดคลิปตอบให้ได้รับชมกันนะครับ พ้อกันใหม่ครับกับคลิปหน้าเครื่องเสียงบ้านๆ กับผมป๋าร๊อคฅนทำเพลงนะครับอาจจะมีสาระบ่มากกะหน่อยบ่หน่อยกะหลายกับหลายๆท่านนะครับที่เริ่มต้นที่จะศึกษา ข้อมูลต่างๆเพื่อที่จะตัดสินใจซื้อนะครับจังใดก็ให้พี่น้อง ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจซื้อทุกครั้งนะครับแล้วก็เล่นเครื่องเสียงอย่างมีความสุขครับมีการมีงานเขาหลายๆ จังใดก็พ้อกันใหม่ครับกับผมป๋าร๊อคฅนทำเพลงจะพยายามเฮ็ดคลิปดีๆมาฝากให้พี่น้องคลิปที่มีความรู้ให้พี่น้องได้เรียนรู้ไปพร้อมกันครับเอาประสบการณ์จริงของผมเองมาเล่าสู่กันฟัง ผมป๋าร๊อคฅนทำเพลงฝากไว้ส่ำนี้แล้วครับพ้อกันใหม่ขอกล่าวคำว่าสวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับ